สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะ Fock คนเดิม ก็ห่างหายไปนานนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม LineRangers นะครับก็มีเรนเจอร์ร่าง Ultra เข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือ Cony นะฮะทั้งสองตัวเลย มี2ตัวเลยนะ Cony นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ก็มีอุปกรณ์เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ 5-6 ดาวนะฮะแล้วก็เพิ่มโอกาสได้รับ3เท่า3เท่า3เท่าจริงหรือเปล่าเรา ก็มันเป็นดี limited ด้วยนะครับไม่รู้มันดีหรือเปล่าไม่เคยเห็นประสิทธิภาพมาก่อนนะฮะ โอเคฮะ นี่ครับมีเทพีทองคำ Cony โอ้โหพี่แกอลังการมากเลย แล้วก็ Cony เสื้อคลุมภูต รู้สึกว่า ไอ้ที่แกขี่อยู่เนี่ยมันเหมือนกับเบียโก้เลยนะครับ <laughs> โอเคครับ เรามาดูด้วยนะฮะมันมีภารกิจด้วยนะ ครั้งเนี้ย นี่นะฮะ ภารกิจก็คือ ได้รับมาการองกระต่าย Cony 1อันแล้วก็จะได้หีบของขวัญ สิ้นสุดเนี่ยถึงสิ้นเดือนเลยนะครับภารกิจแบบเนี้ย แล้วก็ถั่วจากดาวซัลลี่2อันนะครับก็ได้กล่องของขวัญเหมือนกัน แล้วก็ดอกบรอกโคลี่3อันก็ได้หีบของขวัญนะครับ เราไปดูที่ประกาศกันไหม ไปดูก็ได้นะถ้าใครอยากฟังผมบ่นให้ฟังนะฮะ ก็นานๆฟอกจะมาทีหนึ่งนะก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพิ่มโอกาส3เท่านะครับ อันต้ากาชา แลนะฮะแล้วก็6+1เหมือนกันนะ ไอพวกมอเตอร์โบ๊ทพวกโพไซดอนเนี่ย Cony พวกเขาเรียกว่าเงือกน้อยอะไรเนี่ย ยังอยู่ในกาชานะครับเป็นตัว limited ซะด้วย มีภารกิจด้วยนะครับอุปกรณ์ใหม่เนี่ย ตั้งแต่อาวุธมีดาบแห่งความมืดมิด ดาบค่ำคืนอันมืดมิด อุปกรณ์ป้องกันก็มีโล่แห่งปีกเมฆโล่มหาสมุทรเครื่องแต่งกายมีสร้อยประดับอัญมณีสร้อยคอแห่งมหาสมุทรนะครับ ก้อน6ดาวเป็นดาบไวปานเทพ อุปกรณ์ป้องกันเกาะสายฟ้าฟาดเครื่องแต่งกายแหวนสายฟ้าฟาดนะครับ เพิ่มโอกาสได้รับอุปกรณ์ใหม่9ชนิด3เท่า5+1เดี๋ยวเราไปดูกันในกาชานะครับ ส่วนเรนเตอร์ละ ขออภัยเรนเจอร์ร่าง Ultra เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันด้วย เราไปดูที่กาชาก่อนนะครับ รูปลักษณ์มันจะเป็นยังไงนะฮะไอเกียร์อันใหม่เนี่ยประสิทธิภาพมันจะดีหรือไม่ เราต้องเขาเรียกว่าไงต้องดูแล้วก็ศึกษานะมันดีแค่ไหน โอเคเดี๋ยว รอสักครู่นะครับ ถ้าจะเล่น บ่อยเหลือเกิน <laughs> เพราะว่าจะมีเกมใหม่มาเล่นเดี๋ยวต้องขอดูก่อนนะฮะตอนนี้ ไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรมากมายนะฮะเนื่องจาก เป็นไข้มึนหัวนะครับ โอเค นี่นะฮะ Cony เทพีทองคำเดี๋ยวไปดู skill กันดีกว่านะ ทางด้านอุปกรณ์นะฮะก็ โอ้เขาปรับใหม่นะฮะเป็น special gear 4-6 ดาวเพิ่มโอกาสได้รับด้วย ชุดเกราะนี่ก็โอ้ดาบ ก็ดูสวยดีนะฮะอันนี้ยังเหมือนเดิมปกตินะครับผม ลองสุ่มกาชากันไหม <laughs> อย่าถามเรื่องนี้กับฟ็อกเลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าดวงมันไม่มี ลองดูนะฮะ อ่ะ สัก ใส่สูตรที่จริงก็มันไม่จำเป็นหรอกครับพวกสูตรเนี่ย แต่ก็ <laughs> เขาเรียกว่าไงแบบยังไงมันก็จะเสียรูบี้แล้วว่าแบบขอเล่นหน่อย <laughs> ขอเล่นหน่อยนะว่ามันจะเสียรูบี้แล้วกดยกเลิกยกเลิกรูบี้ข้าพเจ้าอะไรประมาณเนี้ยนะครับตู้มอ้าวเทพีบุปผาโอ้โห ดีไหมก็ดีนะครับ <laughs> 1 ใน 4 ขี้เกียจทำ Cony เทพีการสร้างสรรค์นะ อีโวขึ้นได้นะแต่ยังไม่ทำ โอเค เราไปดูในส่วนของ ไอ้นี่ดีกว่าครับไอ้อ่างอาบน้ำ เวลามันเป็นร่างอันต้าเนี่ยมันจะ นี่นะครับเราไปดู skill ของมันกัน skill ของ เทพีอ่างอาบน้ำถ้า เขาเรียกไง บ่อยเหลือเกินขออภัย อัพขึ้นไปนะครับ Angel Perfume แปลว่าอะไร เรามาดูกันนะครับเขาบอกว่าเพิ่มความเร็วในการโจมตี ของพวกพ้องโดยรอบ 150% 12 วินาทีนะครับ เพิ่มพลังชีวิตพวกพ้องโดยรอบ 300% 12 วินาที skill เนี่ยมันคล้ายๆของ เลนักบินสุดแกร่งนะครับไอ้ skill เพิ่มความเร็วในการโจมตี จะดีหรือไม่ มันก็ดีนะฮะตัวนี้ดีมากด้วยเพราะว่าทั้งเปิดโล่ทั้งเพิ่ม buff นะฮะ นี่นะครับ รู้สึกว่าร่างอันต้ามันเนี่ยจะอลังการเวอร์ไปหรือเปล่า แต่ก็ <laughs> เกมก็ทำมาแบบนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับว่าในคลังเนี่ยมันมีไอ้ตัวหนึ่งหรือเปล่า7 ดาวใช่ไหม เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะครับ อ๋อมีครับแม่นึกว่าลงไอ้นั่นไปแล้วลงไหห้องทดลอง โอเค เห็ดเวทมนต์นะครับเปลี่ยนศัตรูเป็นเห็ดเวทมนต์แห่งป่าในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เป็นศัตรูในระยะที่กำหนด5 วินาทีนะครับ skill มันก็คล้ายๆพวก Ranger ที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับ มันไม่น่าจะเปลี่ยน Ranger แบบหลายตัวมันน่าจะเปลี่ยนทีละตัวหรือเปล่าถ้าเปลี่ยนทีหลายๆตัวเนี่ยมันน่าจะคุ้มป่ะน่าจะคุ้มนะแต่อันนี้มันน่าจะเปลี่ยนทีละตัวเลยนะ นี่นะฮะร่าง EVO รู้สึกว่ามันเหมือนเบียโก้ไงไม่รู้ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังคลิปของผมด้วยนะฮะถึงแม้คลิปมันจะสั้นก็ตามผมจะ ลองพิจารณาดูใหม่นะ โอเคครับ คร่าวๆก็มีเท่านี้นะครับก็มีภารกิจก็ทำกันด้วยแต่ไม่มีการเชิญเพื่อนใหม่นะฮะเดือนนี้ไม่มีการเชิญเพื่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังผมบ่นนะฮะถึงแม้มันจะเมา สามารถกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับบ๊ายบาย ได้ตัวใหม่กันนะถ้าไม่ได้ก็ทำกัน สร้างตัวใหม่กันขึ้นมานะฮะบ๊ายบายครับเย่